ตีตีท้ายครัวเคยดู ใช่ไหม เฮ้ยสุดๆเนี่ย ดูค่ะ โอเคไหมคะคุณแทส โอเค รายการเป็นยังไงฮะ
เพราะว่าบันเทิง
บันเทิงเพราะอะไร เพราะพวกนี้ค่ะ คนพวกนี้เหล่านี้ค่ะ
รอเจอร้านรอเจอ
เราจะแอดลาสนี่ ก่อนคุณเจฟเขาเป็นใครเหรอ คุณอุ้มมาตลอดรายการเลยอะ
น้องน้องมารู้ครับปกติน้องจะมามาทีไรจะเจอน้องตลอดแต่วันนี้น้องไม่อยู่เพราะว่าน้องทำเยอะเกินเดี๋ยวจะถ่ายทำไม่ได้
อ๋อ เราเลยต้องกอดเขาไว้
กอดไว้เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าจริงๆแล้วที่นี่มีน้องอยู่ตลอดเวลา
แล้วเราอยากรู้อีกเรื่องนึงว่าทำไมเขาต้องชื่อม้วน
เพราะว่า
ชื่อม้วนเพราะว่าสมัยก่อน
ภาษาอังกฤษ
จอพอตอนผมเจอทุกคนใหม่ๆ เพิ่ง add ไลน์กัน ดึงผมเข้าไลน์กลุ่ม
อ่า
แล้วเขาก็ถามกันว่า M U O N อ่านพี่อ่านว่าอะไร
มีว่อนอยู่แล้ว
อ๋อยังไม่รู้ เออเขาไม่รู้บางคนเขายังไม่รู้ชื่อผมเขาแบบม้วนคือใครม้วนคือใคร
อ่า
แล้วด้วยความที่ไอไอจีเขามีความแบบ M U O N S A N บางคนก็แบบมวลสาร
เฮ้ย ได้นะ
มวนม้วนม้วนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบง่ายๆเลยม้วน
เออก็เลยกลายเป็นม้วนแล้วของเรามีไหม
ไม่ครับผมชื่อเจษมันง่ายมาก
เอ้ย
ใช่